น้ำตกนี้ก็มาเป็นครั้งแรกอีกแล้ว ครั้งแรกทั้งหมด <laughs> ไม่ไม่ไม่เคยมาเลย อยู่มาจนถึงอายุห้าสิบปีแล้ว สรุปคือไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย ไอ้ตายแล้ว โอ้โอ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ระวังลื่นว้าวไปถึงแล้ว ว้าวน้ำตกโตนช่องฟ้า ว้าวตรงนี้สวยสุด ดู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  ว้าว สวย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นเจี๊ยบๆเลยต้องไปทางนี้สิ โอ้ยน่าเล่นมากเลยนะโอ้โห ทาง ฮะ ยังอีกตั้งสี่สามชั้นเนาะ โอ้โอ้ตัวเองอยู่นี่นะอย่าไปเลยอยู่นี่นะเดี๋ยวไปว่ากัน ยังอีกไกลเลยอ่ะ ตายแล้วยังถึงตอนมะลิต้นอยู่เลย เฮ้ย ไม่อยากที่คิด ตายแล้ว นี่ก็พูดง่ายๆเลยนะก็เหมือนกับเราขึ้นเขาเล่นๆนะ ขึ้นเขาเนี่ย มาขึ้นเขาเล่นไม่ชันนะ ทำไมเหนื่อยขนาดนี้อ่ะ โอ้ โอ้สวยอ่ะ โอ้ นี่ อันนี้โตนผาหิน โอ้ เหนื่อยขอนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องไปโตนช่องฟ้าเป็นเป็นโตนที่สูงที่สุดของน้ำตกโตนช่องฟ้า โอ้เย็นมาก เย็นสุดๆวันนี้คือไม่ไหวแล้วขอเล่นน้ำหน่อยเถอะว้าว มาเร็วน้องปลามาเร็วโอ้ยดูกัดตึ๊บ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 อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ จะกลับแล้วไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ